เมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วนะครับว่าเกาะลังกาวีสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกทั้งทางรถ ทางเรือ หรือจะทางเครื่องบิน เพราะว่าอยู่ใกล้ไทยมากๆ ใกล้ขนาดที่สามารถนั่งเรือจากเกาะหลีเป๊ะมาที่นี่ ใกล้กว่านั่งเรือจากเกาะหลีเป๊ะกลับไปฝั่งไทยด้วยซ้ำ เลยเกิดความเชื่อมโยงของคนลังกาวีกับคนไทยในภาคใต้ที่มีความเกาะเกี่ยวกันอย่างยาวนาน พูดถึงเรือก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ หากมาพักที่ Resort World Langkawi โรงแรมระดับ สี่ ดาวที่นี่ นั่นคือการมาล่องเรือยอชต์รอบเกาะเพื่อชมพระอาทิตย์ยามอัสดงครับ สำรวจนักท่องเที่ยวบนเรือในช่วงนี้นะครับ จะพบว่าส่วนมากจะเป็นชาวจีนและชาวอินเดียนะครับซึ่งตลอด สาม ชั่วโมงที่ล่องเรือออกจากฝั่ง คุณซันตาน่าผู้จัดการเรือยอชต์ Sunset Cruise บอกว่ากิจกรรมทางน้ำคือจุดขายของเรือลำนี้ครับ ด้วยความที่เป็นเรือยอชต์ลำเดียวในลังกาวีที่สามารถล่องเรือ พร้อมกับมีกิจกรรมทางน้ำทั้งการกระโดดน้ำ การล่องเรือเล็ก และการเกาะตะข่ายด้านหลังเรือ พอขึ้นมาก็ถึงเวลาของบาร์บีคิวดินเนอร์ที่มีเสิร์ฟให้เราไม่อั้น ท้องอิ่มแล้วก็สามารถร่วมสนุกกับปาร์ตี้นะครับ ที่นี่เขามีฟลอร์เปิดเพลงบนดาดฟ้า เป็นกิจกรรมที่ร่วมสร้างรอยยิ้มและสื่อถึงกันได้ แม้ว่าจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนา ส่งท้ายก่อนจะกลับขึ้นฝั่ง สำหรับการเดินทางในเกาะลังกาวีนี้นะครับ ก็สามารถเลือกรถรับส่งของโรงแรมที่จะมีบริการเป็นรอบๆ สะดวกและประหยัด หรือจะเรียกแท็กซี่นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็สามารถทำได้ง่ายด้วยการเรียกผ่านแอปสมาร์ทโฟน และนอกจากนี้หากไปกันหลายคนนะครับ ก็สามารถเช่ารถขับเองได้อย่างไม่ยาก เพราะว่าพวงมาลัยขวาเหมือนในประเทศไทย แถมราคาค่าเช่ารถถูกกว่าในไทยอีกด้วย และปิดท้ายนะครับ หลายคนมาที่เกาะแห่งนี้ก็เพื่อการช้อปปิ้งกับสินค้า Duty Free ที่นี่มีร้านค้าปลอดภาษีทั้งเกาะเลยครับ และไม่ต้องไปถึงใจกลางเมืองหรือย่านช้อปปิ้งหรือว่าสนามบิน ที่ไหนมีแหล่งชุมชนที่นั่นจะพบ Duty Free นะครับ ให้เลือกซื้อในราคาที่สบายกระเป๋า โดยเฉพาะช็อกโกแลตที่แทบทุกคนล้วนต้องมีติดไม้ติดมือกลับไป และการช้อปปิ้งนี้เองครับที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะตลาดชาวจีน ซึ่งแผนโปรโมทการท่องเที่ยวลังกาวี ที่นายกรัฐมนตรีนาจิบราซัก เปิดเผยนะครับว่าอนาคตจะมีการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก สร้างแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก พร้อมๆกับมุ่งโปรโมทการท่องเที่ยวในกลุ่ม ไมซ์และ sport tourism เพื่อยกระดับมาตรฐานให้เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพ รวมทั้งนักท่องเที่ยวจากไทยนะครับ ซึ่งตลอดทริปนี้ทำให้เราได้สัมผัสกับอัธยาศัยของคนมาเลเซียเป็นมิตร และต้อนรับชาวไทยได้อย่างประทับใจ จิรสวัสดิ์เกษรัตน์ถ่ายภาพ รัตภูมินิสริ มองโลกมองเรา รายงานจากเกาะลังกาวี มาเลเซีย